ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน ยู เอส ดี รับดอกเบี้ยสูงสุดที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้ในกรณีฝาก หก เดือนเนาะ ฝาก สาม เดือนได้อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวแคมเปญเงินฝากสกุลเงินต่างประเทศนะครับ สกุล ยู เอส ดี เลือกนะครับ มีให้เลือก อ่า สอง สองแบบก็คือ สาม เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ หก เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รายละเอียดเงื่อนไขนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับ มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน ยู เอส ดี ประเภท สาม เดือนและ หก เดือน ธนาคารจะให้บริการเฉพาะ ห้าสิบ สาขาที่เข้าร่วมรายการตามที่ธนาคารกำหนดไว้เท่านั้น โดยมีระยะเวลาวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ เป็นบุคคลธรรมดาและเปิดบัญชีได้เฉพาะสกุลเงิน ยู เอส ดี เท่านั้น จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและครั้งถัดไปขั้นต่ำ สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้ง เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะโอนเงิน ดอกเบี้ยหักหลังหักภาษีณที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากและมีการและมีอายุการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝาก เดิมนะครับ โดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝากนั้น กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดจะต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากโดย หากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่เกินหนึ่งเดือน นับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ย และผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นคืนเท่านั้น หากเป็นการถอนเงิน ฝากที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยโดยคำนวณในอัตราดอกเบี้ย บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้นตามจำนวนวันที่ฝากจริงและผู้ฝากเงินจะได้รับ เงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณ ได้ข้างต้น หลังจากหักดอกเบี้ยรวมหักภาษีณที่จ่าย ที่รับไปแล้วก่อนหน้านั้นทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวได้จากกรมสรรพากร การปิดบัญชีต้องทำที่สาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้นและเงื่อนไขอื่นเป็นไปตาม ประกาศของธนาคารนะครับ หนึ่ง สาขาถนนบางนาตราดนะครับเซ็นทรัลซิตี้ สอง สาขาเมกะบางนา เมกะบางนานะครับ สาม สาขาเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรา สี่ สาขาเดอะพรอมานาดนะครับเดอะพรอมานาด ห้า สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ หก สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สอง เจ็ด สาขาสำนักเพลินจิต แปด สาขาออลซีซั่นเพรส เก้า สาขาสยามพารากอน สิบ สาขาเพลินจิตทาวเวอร์ สิบเอ็ด สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ สิบสอง สาขาเอ็กชแนนทาวเวอร์ สิบสาม สาขาถนนบรมราชชนนี ปิ่นเกล้า สิบสี่ สาขาไอคอนสยามสมาร์ท สิบห้า สาขาวงเวียนใหญ่ สิบหก สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตสมาร์ท สิบเจ็ด สาขาเดอะมอลล์งามวงวานสมาร์ท สิบแปด สาขาเอ็มควอเทียร์ สิบเก้า สาขาทองหล่ออาคารวสุ ยี่สิบ สาขาเจอเวนิวทองหล่อ ยี่สิบเอ็ด สาขาราชวงศ์ ยี่สิบสอง สาขาคิวเฮาส์ลุมพินี ยี่สิบสาม สำนักพระรามที่สาม ยี่สิบสี่ สาขามุกดาหาร ยี่สิบห้า สาขาหนองคาย ยี่สิบหก สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ยี่สิบเจ็ด สาขาหัวหิน ยี่สิบแปด สาขาบลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์ ยี่สิบเก้า สาขาหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ สามสิบ สาขาเดอะมอลล์นครราชสีมา สามสิบเอ็ด สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุย เฟสติวัลสมุยนะ สามสิบสอง สาขาเชิงทะเลภูเก็ต สามสิบสาม สาขา ไซยวนราวัย สามสิบสี่ สาขาห้าแยกฉลองภูเก็ต สามสิบห้า สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต สามสิบหก สาขาป่าครอกภูเก็ต สามสิบเจ็ด สาขาป่าตอง สามสิบแปด สาขาภูเก็ต สามสิบเก้า สาขาอ่าวนางกระบี่ สี่สิบ สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ สี่สิบเอ็ด สาขาสี่แยกสนามบินเชียงใหม่ สี่สิบสอง สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช สี่สิบสาม สาขาพัทยา สี่สิบสี่ สาขาถนนพัทยาใต้ สี่สิบห้า สาขาหาดจอมเทียน โค้งดงตาล สี่สิบหก สาขาซอยเขาตาโล พัทยา สี่สิบเจ็ด สาขาบิ๊กซีสัตหีบ สี่สิบแปด สาขาบิ๊กซีพัทยากลาง สี่สิบเก้า สาขาตลาดนาเกลือซอย สิบ เอ็ด ห้าสิบนะสาขาสุดท้ายสาขากรุงเทพ ต้นสนนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดของสาขาที่สามารถเปิดบัญชีได้กับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยามาณที่นี้ด้วยสามารถโทรสอบถามได้ที่หนึ่งห้าเจ็ดสองขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ